สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์รักษาสุขวันครับ ชื่อเล่นชื่อแดงครับอยู่โรงเรียนกิตศิลป์วิทยา ห้อง1/2ครับ วันนี้ผมจะมาท่องคำศัพท์ภาษาไทยครับ
ครับคำที่หนึ่งครับ หวี
หวี หอหีบวอแหวนสระอี อ่านว่าหวีครับ
คำที่สองหมี
หมี หอหีบมอมาสระอี อ่านว่าหมีครับ
คำที่สามชะนี
ชะนีชอช้างสระอะ นอหนูสระอี อ่านว่าชะลีครับ
คำที่สี่ฉีดยา
อันที่สี่ฉีดยาชอชิงสระอีดอเดยอยักษ์สระอา อ่านว่า ฉีดยาครับ
คำที่ห้าสีฟ้า
สีฟ้าสอเสือ สระอีฟอฟันไม่โท สระอา อ่านว่า สีฟ้าครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ